เย้ ฉันไปโรงเรียนภาษาอังกฤษมาแล้ว ปีนี้ภาษาอังกฤษฉันต้องได้แน่นอน ฉันก็เรียนภาษาอังกฤษมาสักพักนะ แต่ทำไมฉันจำประโยคจำอะไรไม่ได้เลยน่ะ ทำไมอ่ะ คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่ เคยประสบปัญหาเรียนภาษามาแล้วไม่ใช้แล้วลืมจำไม่ได้จำประโยคไม่ได้ค่ะครูนะคะ การที่อยากเรียนภาษาให้สำเร็จนะคะ คุณต้องรู้ว่าคุณต้องเรียนยังไงนะคะ มันถึงจะจำได้ มันถึงจะเอาไปใช้ได้ นะคะ คุณต้องรู้ถึง process นี้นะคะ ไม่ใช่ว่าลงเรียนไปแล้วนะ คิดว่าจะจำทุกอย่างเรียนทุกอย่างได้ตามหนังสือที่บอก โดยไม่รู้ว่า process กระบวนการในการที่จะทำยังไงให้คุณจำได้ ทำยังไงมันถึงจะไม่ลืม ทำยังไงฉันถึงจะรู้ว่าที่ฉันเรียนมามันใช้ได้จริงนะคะ คลิปนี้จะมาบอกวิธีการนะคะว่าเรียนแล้วทำยังไงถึงจะไม่ลืม เรียนแล้วทำยังไงถึงจะเอาสิ่งที่เราเรียนไปใช้ได้ เรียนแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เราเรียนมันใช้ได้ การเรียนภาษาอังกฤษนะคะจะมีอยู่สองขั้นตอน หนึ่ง คือขั้นตอนการรับข้อมูลเข้า สอง คือขั้นตอนการเอาข้อมูลออก นะคะอ่ะหลายคนนะคะทำขั้นตอนที่หนึ่งนะคือการเรียนภาษาอังกฤษนะแต่ไม่ได้ทำขั้นตอนที่สองคือการเอาข้อมูลออกนะคะอ่ะอันขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเรียนตามพื้นฐานเอาข้อมูลเข้าให้ได้ข้อมูลคำศัพท์ประโยค เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษ ขั้นตอนที่สองการเอาภาษาออกไปใช้นะคะอ่ะหลายคนคิดว่าการใช้ภาษาเพียงแค่นะคะมีแต่การต้องไปสื่อสารต้องไปเจอฝรั่งต้องไปพูดคุยไม่ใช่นะคะการอ่านหนังสือก็คือการเอาข้อมูลออกนะคะมันเป็นการทั้งเอาเข้าและก็เอาออกนะคะสิ่งที่คุณเรียนในเนี้ยนะคะคุณก็จะไปเจอในเนี้ยนะคะมันก็จะเกิดการทำซ้ำและคำศัพท์ใหม่ๆที่คุณไม่เคยเรียนในนี้นะคะมันก็จะเป็นการเอาข้อมูลเข้าอีกทีหนึ่ง นะคะอันนี้สองทางเลยและการที่คุณไปดู YouTube นะคะอ่าไปดูดูหนังนะคะมันก็คือการเอาข้อมูลออกนะคะอ่าว่ามีนะคะสิ่งที่คุณฟังอ่ะมันมีแบบที่คุณเรียนไหมนะคะถ้าคำศัพท์ที่คุณไปเจอเป็นคำศัพท์ใหม่ที่คุณไม่เคยเรียนในนี้มันก็เป็นขั้นตอนของการเอาเข้านะคะโอเคไหมมันจะทำแบบนี้นะคะมันไม่ใช่ทำแบบเรียนในหนังสือแล้วจบนะรอไปพูดกับฝรั่งอย่างเดียวไม่ใช่นะคะมันมีหลายเวนะคะครูสอนนักเรียนให้ทำแบบนี้นะคะแล้วครูก็ทำแบบนี้ด้วยนะคะเนาะถ้าใครอยากเรียนแล้วเอาไปใช้ฝึกใช้แบบนี้นะคะกดติดตาม